ครับ เรียบร้อยมาด้วยอาการไฟไม่ออกหัวเทียน นี้เราจะมาไล่สายไฟเวฟร้อยนะครับ คันนี้เป็นเวฟร้อยยูบ็อก เดี๋ยวรื้อกระจุยกระจายอยู่ คันนี้ได้ทำการต่อตรงมาครับ คันนี้เป็นไอสายนี้เป็นสายดับซื้อกุญแจ นี้สายมาจากคอยสตาร์ท
ឃើញទេក្រុមរថៃតាយួននោះផង
สายนี้เป็นสายไฟบวกเข้ากล่องนะครับ ได้ทำการต่อตรงมาแล้ว เราจะได้ไฟมาจากมัดไฟเลยนะครับ เราจะมาดูสายมาจากมัดไฟ อันนี้คือมาจากคอยสตาร์ท สายดำแดง เราจะมีสายไฟมาจากมัดไฟสีเหลืองกับสีขาว สาย puncher คือสายสีน้ำเงินสีน้ำเงินเขียว สายสีเขียวนี่คือสาย ground เราจะวัด puncher coil นะครับผมได้วัดแล้วปกติค่ามันอยู่ประมาณ สองร้อย ถึง สี่ร้อย โอห์ม ประมาณนี้ ถ้าอันนี้เช็คคอยสตาร์ทก็ถอด พอถอดแล้วก็สตาร์ทนะครับ แล้วก็หาอะไรจับดี แล้วก็มันช็อตโครงดู ถ้าปกติมันจะช็อตนะครับ ถ้าพังหรืออะไรมันก็จะไม่มีไฟเลย ไม่มีสักนิด ถ้าพังนะ อันนี้ไม่พังนะครับ ผมเช็คดูแล้ว แล้วก็ไล่มาถึงกล่องไฟนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องเดิมติดรถ คันนี้ไม่ได้ คันนี้ไม่มีแบตนะครับ ใช้ไฟตอนสตาร์ทเอา มันจะมีไฟบวกเข้ากล่อง ก็คือสายมันจากคอยสตาร์ทนะครับ วัดไฟเข้าก็มีนี่ดำแดง แล้วก็ ground วัดว่ามีไฟมาไหม มั้งนะ ในความคิดผม แต่ว่าดูแล้วไฟก็คือไฟเข้ากล่อง แต่มันไม่ออกกล่อง ไอ้ตัวนี้เป็นสาย ดำ ดำขาวนี่คือสายที่ ไว้ปิดกล่อง ก็คือมาจาก ซี่กุญแจนะครับ ที่ผมบอก ได้บอกไปว่า ไฟบวกลงกราวปุ๊บ มันก็จะดับ บางทีสายนี้มันลงกราวอยู่ มันก็ ไฟก็ไม่ออกนะครับ ถ้ามันก็ลอง ถอด ถอดแค่สายนี้ออกก็ได้ แล้วลองสตาร์ทดู อาจจะเป็นบางคันนะ ที่ว่าไฟไม่ออกหัวเทียน แต่คันนี้เช็คดูแล้วสายปกติไม่ช็อตลงโครง ปกติถ้า ก็คือมันจะมีสายเข้า คอยหัวเทียนนะครับ เส้นใน ดำเหลือง ปกติแล้วถ้า กล่องไฟปกติ ไฟมันจะช็อตตรงนี้ถ้าช็อตลงโครง แต่นี่มัน ไม่ลงโครง ผมแค่สันนิษฐานไหมครับว่า กล่องพัง เพราะไฟมันเข้าแต่มันไม่ออก ไปหา คอยหัวเทียน เช็คกราวเช็คอะไรก็ปกติ ไอตัว คอยหัวเทียนผมก็วัดแล้วครับ ตัวต้านทาน วัดตัวต้านทาน มันก็ไม่ขาด ไอตัวนี้มันวัดได้อยู่ เท่าไหร่ ประมาณ สิบสี่ เค โอห์ม ตัวต้านทานมันอยู่ประมาณนี้นะครับ ไอตัวคอยสตาร์ท อยู่ถึงนู่นอ่ะ หกหมื่น เค โอห์ม นี่ หกหมื่น เค โอห์มไหม หกสิบ เค โอห์ม หกหมื่น โอห์มนั่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกล่องครับ แค่นี้ผมสันนิษฐานนะครับ ถ้ามีกล่อง รองก็ดี แต่คันแต่อันนี้ผมไม่มีกล่องรองผมก็เลย เลยซื้อมาใส่ใหม่ ก็คือ มั่นใจแล้วแหละว่าเป็นกับกล่อง จะทำการซื้อกล่องมาเรียบร้อยนะครับ กล่องนี้อยู่ประมาณ สองสามร้อย ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะ ต่อสาย ดูไฟกันนะครับ เราได้ทำการต่อสายเรียบร้อยนะครับ เราจะมาลองสตาร์ทดูว่าไฟออกหัวเทียนไหม นั่นเลย เห็นไหมครับ ไฟออกมาปกติแล้วนะครับ ปรากฏว่ากล่องมันพังนะครับ กล่อง นี่กล่องเก่ามัน กล่องพวกเว็บร้อยมันใช้ได้ด้วยกับเทนน่าสี่เกียร์นะครับ เหมือนกันใช้ได้เหมือนกัน แต่รอบมันคนละย่านรอบกัน กล่องเทนน่ามันเหมือนจะรอบจัดกว่า รอบมันสูงกว่า เพื่อนๆลองเอาไปไล่ดูนะครับ ขอบคุณครับ